เมนูของมิ้นในวันนี้รับรองว่าทั้งเผ็ดร้อนและหอมเครื่องสมุนไพรแบบสุดๆค่ะ ก่อนอื่นก็จะมาจัดการเตรียมเครื่องสมุนไพรนะคะพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดพริกไทยอ่อนกระชาย หั่นเตรียมรอไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราจะตั้งกระทะนะคะ เติมน้ำมันลงไปนำกุ้งลงไปทอดเอาแค่สุกพอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเสร็จแล้วตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ใช้กระทะใบเดิมเติมน้ำมันพริกเผากระเทียมพริกสับลงไปผัดให้หอม เมนูผัดฉ่าของเรานะคะ ต้องเน้นเครื่องสมุนไพร ก็จะใส่สมุนไพรที่เราเตรียมไว้ตามด้วยมะเขือพวงและกระเทียมโทนดองเพิ่มลงไปค่ะ แล้วเราก็จะผัดกับกระทะให้ส่งกลิ่นหอม หลังจากนั้นใส่กุ้งที่เราทอดไว้ลงไป และปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมพริกไทยและขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมฉลากสีทองขวดนี้ ที่จะให้ความหอมเค็มกลมกล่อมเหมาะกับอาหารไทยทุกเมนูและตามด้วยน้ำเปล่าสักเล็กน้อย ผัดด้วยไฟแรงให้เข้ากัน เมนูผัดฉ่าเป็นเมนูที่เผ็ดร้อนอีกเมนู สามารถทานเป็นกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวสวยก็ได้ พอผัดจนเข้ากันดีแล้วก็จะใส่เป็นใบโหระพาตามลงไปและผัดต่อ แล้วก็จะผัดต่ออีกสักหน่อยก็พร้อมเสิร์ฟ และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและช่องทางทางออนไลน์ ใครที่ชอบเมนูอาหารไทยที่มีรสจัดจ้านและเผ็ดร้อนต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยค่ะ ผัดฉ่ากุ้ง ยิ่งทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองเลยว่าต้องมีเพิ่มข้าวอีกแน่นอนค่ะ